ไม่มีรายได้เลยช่วงนั้นทีนี้เราเราก็เลยแบบอยากจะขายสินค้าสักตัว
อือฮึ
แต่ว่าไม่ใช่คนที่จะทำอะไรแล้วขายอะไรก็ได้อะเออแต่อยากขายสิ่งที่เรารู้สึกเฮ้ยสิ่งนี้เรากินแล้วเราเห็นผล
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
เราชอบเราอินเราอยากบอกต่อเราอยากให้คนได้รู้ว่าสิ่งที่เราทานอ่ะมันดีจริงๆก็เลยแบบ
อือฮึอือฮึ
search หาแล้วก็เจอผลิตภัณฑ์ชูฮาดาค่ะ ก็ก่อนหน้านี้นะคะพี่ก็คือทำงานปกตินั่นแหละทำงานเป็นเจ้าของธุรกิจทำธุรกิจของตัวเองมาค่ะจนกระทั่งช่วงโควิดเนาะเราเราแบบ
อือฮึ
มันต้องปิดหมดเลยเพราะว่าพอเราทำเกี่ยวกับสปาเกี่ยวกับนวดอย่างเงี้ยมันเป็นอะไรที่ถูกบล็อกไม่ให้ทำงาน
อ๋อ อือฮึ อืม
แล้วพอเราไม่ทำงานแต่รายได้ของเรามันยังไปเอ้ยรายจ่ายของเราอะค่ะมันยังไปเรื่อยๆแล้วเราจะทำยังไงอะเราก็เลยเข้าสู่การขายของออนไลน์อย่างจริงจังจะทำได้เลย
อือฮึ
<laughs> ตอนไลฟ์แรกคือแบบว่าที่จะเริ่มกลับมาขายออนไลน์คือน้ำตาไหลแบบว่า
อือฮึ
มันไม่มีรายได้อะในช่วงที่เป็นโควิดมันหยุดยาวมากจริงๆทีนี้เราเราก็เลยแบบอยากจะขายสินค้าสักตัวแต่ว่าไม่ใช่คนที่จะทำอะไรแล้วขายอะไรก็ได้อะเออแต่อยากขายสิ่งที่เรารู้สึกเฮ้ยสิ่งนี้เรากินแล้วเราเห็นผล
อือฮึ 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 อือฮึ
เราชอบเราอินเราอยากบอกต่อเราอยากให้คนได้รู้ว่าสิ่งที่เราทานอะมันดีจริงๆแล้วเราก็พบว่าคนส่วนมากอะไม่เคยรู้จักเรื่องของการทานไขมันดีทุกคนคิดว่าฉันกินไก่ทอดแล้วมันก็คือไขมันฉันกินไขมันแล้วแต่ความเป็นจริงมันไม่ใช่ไขมันที่ดี
อือฮึ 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 อือฮึ
เราก็เป็นคนหนึ่งในนั้นที่มีอายุมาสามสิบปีเพิ่งรู้ว่าเอ้าไขมันดีมันคือไขมันที่มาจากไขมัน ไขมันสกัดเย็นไขมันพืชที่มันมันก็มีหลายชนิดเนาะเออแต่เราก็ต้องเลือกมาค่ะก็เลยเลือกที่จะฉันต้องขายชูฮาดาให้ได้โหอัลฮัมดุลิลลาห์มากเลยค่ะในเรื่องของสุขภาพอันนี้ชัดมากเลยนะคะแล้วอันที่สองก็คือเรื่องของรายได้เสริมที่เรามีเพิ่มขึ้นมาเรามีช่องของรายได้ที่เราจะสามารถนำไปจับจ่ายในเรื่องที่เรา
พืช อือฮึ
รายได้ส่วนอื่นๆเนาะเอาพี่เป็นคนที่แบ่งรายได้ค่ะสำหรับช่องนี้เอาเป็นค่าใช้จ่ายหลักค่าใช้จ่ายช่องที่สองเป็นค่าใช้จ่ายลูกแล้วพอช่องที่สามเราก็อยากมีรายได้สำหรับการไร้สาระของเราผู้หญิงเนาะเครื่องสำอางอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราก็อยากซื้อแล้วเราก็รู้สึกว่าการที่เรามีรายได้ช่องนี้ค่ะมันช่วยเราในการเติมเต็ม
อือฮึ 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 อือฮึ
ชีวิตเราความสุขเราได้ด้วยค่ะแล้วเราก็ยังไปทำประโยชน์อะไรได้หลายอย่างให้คุณแม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่
อือฮึอือฮึ อือฮึ อือฮึก็คือตั้งแต่ขาย Shuhada มาเนี่ยนอกจากว่าพ้นวิกฤตมาแล้วหลังจากนั้นก็ยังสามารถที่จะเติบโตไปทางอื่นได้ด้วยแล้วก็สำหรับใครที่สนใจเป็นตัวแทนจำหน่าย Shuhada นะครับสามารถทักสอบถามแอดมินได้เลยนะครับผมหากคุณกำลังมองหาธุรกิจฮาลาลกำไรดีมีอามานะห์ในราคายุติธรรม Shuhada คือคำตอบของคุณครับ